ສະບາຍດີຈ້າ ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ້ <laughs> ມື້ນີ້ກະຢູ່ຮ້ານສາວເມັງบ่าวกุ้งຄືເກົ່າເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ພໍດີມື້ນີ້ກະມີລູກຄ້າມາອຸດໜູນ <laughs> ກະເອື້ອຍອ້າຍນ້ອງເອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາອຸດໜູນຊື້ຊ່ອຍ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ໄກ ໄປໄກມາເພິ່ນກະມາແວ່
แซ่บเด้อแซ่บเด้อ
<laughs> ສະບາຍດີ
สบายดีสบายดีมาเด้อกินตำเอ็นเด้อ
มาดิพี่น้อง
<laughs> ຈ້າ ສະບາຍດີ
นัวแท้ๆนี่
กินตำบักหุ่งเด้อ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
มาอุดหนุนช่วยกันเด้อ
ມື້ນີ້ ก็ อยู่ຮ້ານເຮົາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍພໍດີน้องชายเพิ่นมาที่เฮ็ดเวียกเพิ่นก็เลยมาอุดหนุนຮ້ານເຮົາ ແລ້ວກໍເອື້ອຍເพิ่นมาจากซิโน
เออมาจากเซโน
มาจากซิโนพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาอุดหนุน
เออสบายดี
ແມ່ນ
จานเฮา
สบายดี
ໂດຍ
มาเด้ออุดหนุนนี่
มาเวียกมาหยัง
อุดหนุนจามเอ็นนี่แซ่บเลยใหญ่ก็ใหญ่
บ่แซ่บบ่
<laughs> ແຊບບໍ່
ว่าตามความจริงมันบ่แซ่บ
ເປັນ
แม่น
บ่แซ่บ
ເອັນ ງົວ
แซ่บ นัวเพราะว่าเข้าเครื่องได้ ว่า ยางบ่เค็ม
เอาความจริงมันเป็นจังได
นัว
ว่าอยู่
ນົວ
บ่แม่นเด้อว่าแซ่บว่าแซ่บว่าแซ่บบ่ได้เนาะกับคันว่าแซ่บก็ว่าแซ่บเนาะแซ่บก็ว่าแซ่บเรื่อง
<laughs> ແມ່ນ ແມ່ນ
เค็มมันก็ว่านัวนี่ก็บ่ได้เด้
ຕິໄດ້ນະ ມື້ໜ້າມື້ໃນກະ ເຮົາກະ
อันนี้แล้วจำเอง
โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
ປັບປຸງ แ ຊບບໍ່ ຕຳບັກຫຸ່ງ
แซ่บหลาย
<laughs>
มาอุดหนุนก็ได้เด้อ
ຄື
พอดีน้องชายเพิ่น
ນ້ອງຊາຍ ເພິ່ນແວະ ມາ
มาเล่นน้ำแล้วก็มาให้ตั้งช่อง YouTube
ເພິ່ນໃຫ້ຕັ້ງຊ່ອງ YouTube ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ
ก็ยังบ่ทันสำเร็จเสร็จสิ้นดอกยังพุ่นแหละ ถึงมื้อได้แล้วเพิ่นสิเฮ็ดคลิปเป็นหยังเนาะ <laughs>
พ่อมันแล้วถึงจะเห็นเนาะ
เป็นเรื่องของอนาคตแล้วแต่เพิ่นนั่นนะ
TikTok เจ้า คนติดตามเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้แสนแล้วแหละ
หลักแสนแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เด้อ
TikTok น้องชายเพิ่นก็หลักแสนแล้วพี่น้อง
ก็เพิ่นก็อยู่บ้านบ้านเทิมน้อย อันบ้านที่บ่กุ้งไปช่วยเหลือน้องโก้อันเมียตาบอดอะไรพี่น้อง
แม่นแม่น
อยู่กันนั่นแหละก็ได้เพิ่นนั่นแหละแนะนำพาไป ก็บ่เห็นกันโดดแล้วแต่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสวะ
เฮ็ดเวียกอยู่ปากซองเมืองชองคอน
ไปไกลกัน
ไปพอดี7 เดือน
มื้อหน้าบ่เทื่อก็อ้ายอีกสิได้ไปนำ
7 เดือน <laughs> บ่มีแนวเฮ็ดก็สิ
เนาะ อันนี้พี่น้องขายเครื่องก็บ่ค่อยดีเงินเดือน
ใคร
YouTube ก็ เดือนได้เดือนบ่ได้บางเทื่ออาจจะได้ไปเฮ็ดเวียกนำน้องเพิ่นนั่นนี่
เออ
ก็ หยังก็ดอกไอ้อ้นนี่ก็อุกใจอยู่เฮ็ดไปบ่มีเงินสิไปซอยเพิ่นอยู่ <laughs> บ่มีเงินเดินทางแม่นเนาะ <laughs> ว่าไปละอาย
<laughs>
<laughs> สิได้ไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นแล้วบางเทื่อก็เนาะรับอยู่บ่กรรมกร
ครับ
สຽງລົດສຽງລາງก็ดังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาความจริงไปจะได้ความจริง
หมูแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่
แซ่บบ่
บ่เค็มบ่หยังบ่
บ่
เอาความจริงเด้ บ่แม่นว่าย่องเด้บ่เอาเด้
<laughs>
มันว่า
บ่ย่องบ่ช่างย่องเนาะ
มันจางหรือเค็มก็สิได้ปรุงใหม่เนาะ
จริงจริง
เออ
คันว่า
ติได้
บ่แซ่บก็ว่าได้บ่แซ่ ปรับปรุงก่อน
มื้อหน้ามื้อในก็ปรับปรุง
เข้มก็ว่าแซ่บเลยเนี่ยมันก็บ่เป็นตาเด้
แม่นเหรอ
ครับหลากหลาย
นอนพี่บ่มื้อนี้
นี่แหละอยากกิน
กินคนเดียวเกือบบ่หมดนี่พี่น้อง
กินบ่เด้
บ่มีใครกินนำ
<laughs> น้องชายอีกคนเพิ่นก็บ่อยาก
มาสองคนกินคนเดียว
อา
ว่าโน่หัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs>
โดนๆพ่อกันเทื่อ สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อหมดสุบงสุบอนก็พอดีน้องชายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นแว่ นั่นมาลิ้นน้ำเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกก็เลยให้มาให้อ้ายก็เป็นน้องรักนั่นแหละพี่น้องเพิ่น ก็อยู่บ้านเทิมน้อยอยู่บ้านอันน้องโก้อันครอบครัวแม่ตาบอดที่พ่อกุ้งไปเฮ็ดเรือนให้เพิ่นชุดก่อนนั่นแหละแล้วก็เจาะน้ำเจาะหยังให้แต่ว่าก็เลยรู้เพิ่นนี่แหละเป็นคนพาไปก็รู้จักรักแพงกันพอดีบ่เห็นกันโดนแล้วเพิ่นมาลิ้นนำแล้วก็มาอุดหนุนร้านแล้วก็มาให้ตั้งช่องพี่น้องกำลังใส่รูปใส่หยังก็ยังบ่ทันแล้วดอก แต่ว่าตั้งให้แล้วเพิ่นสิไปถ่ายคลิปมื้อใดนี่ยังบ่รู้มื้อใดถ่ายคลิปเจ้า
<laughs> ก็ ฝากประมาณมื้อมื้อนี่ล่ะอ่านบ่โดนนะ
มื้อฮื้อถ่ายคลิปก็ถ้าได้พี่น้องเพิ่นก็เป็น เพิ่นก็มักรักในด้านนี้หั้นนะแล้วก็อีกอย่างก็เพิ่นก็เป็นคนดังใน TikTok ใน TikTok คนติดตามเป็นแสนบ่ได้พี่น้องแต่ว่าก็เลยเพิ่นเห็นบ่กุ้งเฮ็ดหั้นนะก็เลยอยากเฮ็ดตามหั้นล่ะแต่ว่าบ่กุ้งก็อยากเฮ็ด TikTok อยู่ได้เนาะ บ่หลายคือเพิ่นเนาะ
<laughs>
ขายเครื่องก็บ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย ก็ บ่แม่นว่าซั่นว่าซี้ดอกเนาะขายเครื่องบ่ดีแล้วก็จักเป็นจั่งใดฝนตก2-3มื้อมาก็ปิดโรงปิดร้าน ก็นี่แหละก็ได้เอื้อยได้หยังแล้วมาอุดหนุนแหน่ก็พอ
แม่น
ผู้ที่ได้เงินไปตะลงตลาดพี่น้องเล็กน้อย <laughs> ขายเครื่องบ่ค่อยดีก็ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละก็เป็นดองเอื้อยอ้นน้อยก็จักสิได้ไปหรือบ่บ่กุ้งเอ้ยพี่น้อง ก็ยังสิโทรลมเพิ่นอยู่ <laughs> ไปก็คือว่าแหละพี่น้องมันขายเครื่องบ่ดีนะเงินเดือน YouTube ก็ ยังบ่ทันได้ก็อาจสิเป็นวันที่26เดือนหน้าวันที่26เดือนสิมาเดือนนี้แหละพี่น้องแต่ว่าวันที่26จึงได้เงินยังบ่มีเงินเดินทางจักสิว่าได้แหละ <laughs> ก็อาจสิได้ช่วยดองเพิ่นย้อนหลังก็มีบางเทื่อก็ เบิ่งไปตามสถานการณ์เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวมายามกันน้องอยู่พี่น้องมายามลูกยามหลานเชโน
เออ <laughs>
หลานอยู่พลานลูกเอื้อย
โดย ขอบใจขอบใจพอดี
แม่นมาอุดหนุนหลานได้
เพิ่นก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว
จะกินอะไรอันยาหมักโม่แน่นี่ก็ ผู้ห้านลุงผู้ของเอื้อยอันนี้ห้านหลานน่ะ
<laughs> พอดี จามของอันเพิ่นกินบ่หมดพี่น้อง บ่าวกุ้งเพิ่นก็เลยใส่ถุงให้เพิ่นกลับมากินอยู่เรือน เสียงรถก็ดังแหน่เด้อพี่น้องเด้อขอโทษหลายๆอยู่แคมทาง รถรางมันก็สิดังแหน่ <laughs> พี่ตะเวนก็เริ่มตกดินแล้วพี่น้องค่ำแล้วพอดี น้องชายเพิ่นก็ยังอยู่อุดหนุนซอยอยู่พี่น้อง ดนๆมาเทื่อก็ <laughs> อยู่ดนๆแหน่พี่น้อง ເມືອສອງຄົນໄດ້ບໍ່ນີ້?
โดย
<laughs> ແຕ່ວ່າ ບ້ານເພິ່ນກໍໄກເຕີບເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
จะได้น้องชายสองคนนี่อิ่มเลยบ่
เป็นอะไร
<laughs>
ขี่รถเมื่อวะ
ຂີ່ລົດ ຈັກ ເມືອ
เด้อยู่บ้านเทิมนี่เด้
ว่า ทางไหน
บ้านเทิม
ບ້ານເທີມນ້ອຍ
ในเฮือนนั่นเด้
เออทางนี้
กายเฮือนนับไปไกลเติมเนาะ
เทิบตัวนี้ก็มีเนาะอันนั้นแหละพอโดว่าไปซื้อไม้กูโดน มาตัดขาย
<laughs>
ในร้านไหน
ทางบ้านหลายเลย ไปตัด
ไม่ติ้วได้
ขอบใจเด้อ
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ
ลา
มื้อนำมาอุดหนุน
ເລີຍ
เมื่อก็
อีก
ມື້ໜ້າ ອຸດໜູນ ອີກ <laughs> ເລີຍ
มืออื่นกันสิมาอีก มืออื่นกันสิมาอีก
เดี๋ยวไปเก็บเอา
<laughs>
เป็นจะได้ กินกันหมดแล้ว มาสองคนไปกินคนเดียวคนนี้ว่าอายผู้สาวเป็นอะไร
กินบ่เบิด
<laughs> ອ້າຍຜູ້ສາວມາ ແຕ່ໃສ?
อายผู้สาวบ่กล้ากินผู้สาว
<laughs> ບໍ່ກ້າກິນ ແລ້ວແລ້ວບໍ່ ຕັ້ງຊ່ອງໃຫ້ແລ້ວລະ
แล้วได้เลยบ่แล้วมีแต่
ມີແຕ່ໄປອັນ ນັ້ນເນາະ
ตั้งใจเฮ็ดคลิปอะไรแล้ว
ຕັ້ງໃຈເຮັດຄລິບ ກ່ຽວກັບຫຍັງກໍເຮັດຄລິບ
ไป
ກ່ຽວກັບ
แบบตลกเฮฮาไปเนี่ยแหละ
ไปเลยฮะ
ຕະຫຼົກເຮຮາ
ใส่บันเทิงใส่บันเทิง
สายบันเทิงนี่แหละ
ສາຍ ບັນເທີງເດ້ພີ່ນ້ອງ
ไปหาก้อยเด้อใส่บันเทิงเด้
<laughs> ໄປຫາກ້ອຍ <laughs> ບ່າວອາກ້ອຍເດີ້
จังใดก็ ขอพักเนื้อพักตัวในเด้อพี่น้องเด้อ
ຂໍຝາກເດີ້ພີ່ນ້ອງ
เฮ็ดคลิปตั้งใจเฮ็ดนะเฮ็ดไปเนาะคันว่ามักฮักอลินบ่เฮ็ด YouTube นี่ว่าเรื่องเงินเรื่องหยังนี่มันก็ ว่าได้บ่ก็ได้อยู่แต่ก็มันก็ แล้วเนาะคันว่าบางช่องคนช่องใหญ่ๆเนาะคนเบิ่งหลายก็ได้หลายแม่นบ่ คือช่องเฮาช่องน้อยก็ได้น้อยมันขึ้นอยู่กับใจคันว่าเฮามักเนาะคือบ่กุ้งกับสามีนี่มักฮัก ในด้าน YouTube ก็เฮ็ดเนาะ ถึงว่าสิได้น้อยได้หลายก็เฮ็ดเฮาเนี่ยเซาบ่ได้
แม่น
<laughs>
แม่น
มันรายได้มันบ่แน่นอนบ่มั่นคงดอก ก็คือเห็นนั่นล่ะมื้อนี้ก็เลยเปิดร้านเสริม ร้านเสริมมาก็จักเสริมหรือสอแล้ว <laughs>
<laughs> บางมื้อได้บางมื้อบ่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย
บางมื้อได้บ่ได้พี่น้องว่ากันเนาะ
แม่น
คือบ่กูว่าแหละช่วงโควิดเนี่ยบ่ได้ขอหยังหลายเนาะขอแค่รอดในช่วงโควิดเนี่ยก็เก่งแม่นบ่
โดยนั่นแหละ
อันนี้น้องชายก็ตะกี้ก็อยู่ในบ้านก็ตัดไม้ตัดหยังนั่นแหละขายแต่มันบ่โอเคเนาะ
โดย
มันบ่มีรายได้ก็เลยไปเฮ็ดงานก่อสร้างบ่
โดยนั่นแหละออกไปหาเฮ็ดงานก่อสร้าง
เฮ็ดเวียก
ถามเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นรับคนก็โทรบล็อกอ้าย
<laughs> สิไปคือกันเนาะ
วันไปได้คือได้จะว่าได้ว่าจังได๋ น้องอนนท์มาแต่ไสเด้กับไอ้พ่อนี่
สบายดีลูก
สบายดีอนนท์สบายดีลูก
สบายดีลูกหาเคย
อะ มาไสพ่อนี่
มาแต่ชื่อบกโม่
ได้บ่
เออ
เอาเสื้อโมซะ
คุณเลิกเขาในเลิกเขาใน
โอ้เข้าไว้เลย นนท์
ฮะ
นนท์ ลงมาสบายดีก่อน
สบายดีพี่น้อง
อนนท์สบายดีพี่น้องลูกสบายดี
สบายดีลูกโก
อารมณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ย
เครียดนะเครียดยังดี ไปนะเปาะเนาะไปหน้านะเปาะบ่
ไป พาแม่ไปเอ้ยแม่เฮ็ดเวียกอยู่
ไปหน้านะเปาะบ่
สิไปไหนบ่พ่อ
ไปหน้านั่นน่ะบ่ทันอัดเลย
แล้ว
ไปขึ้นรถต่อ
อนนท์สิไปต่อบ่ลูก
ขึ้นรถต่อ เอ้ย
มาไวอยู่บ่พ่อ
เออ
คันว่าสิไปต่อแล้วยิ้มเปื่อยๆบายดีพี่น้องก่อนลูกบายดีพี่น้อง บายดีพี่น้องก่อน บ่ให้ไปเด้
สบายดีดูสบายดีดู
บ่ให้ไปได้ก็บ่ได้บายบายกันบายก่อนลูก
เปาะมาให้ไปเลย
บายก่อนบายก่อน
สบายดีสบายดีบายบายดู
จุบลาพร้อมจุบลาพร้อม
เออจุบไลเออ
นี่ <laughs> เป็นจั่งใดเครื่องปั่นตัวนี้ทนอยู่บ่
ฮะ
ทนอยู่บ่ตัวนี้
คน สบายดีพี่น้อง
เปลี่ยนเครื่องปั่นไปสองหน่วยพี่น้องอันนี้คือเครื่องที่สอง
ราคาอันนั้นเขาซื้อเครื่องแรกอะมันอยากเทไว้
แม่น
ปั่นได้สองสามเทื่อนึงแล้วก็
อันตัวนี้
เท
ได้หลายอยู่ตัวนี้ ได้ทุนแล้วเนาะ ได้กำไรแล้วตัวนี้อันคือเครื่องก่อนนะซื้อมาปั่นได้สองมื้อพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ทุนซ้ำ
มันเพไว
เฮแล้วก็ไปซื้อใหม่ <laughs> เอา มาก็เสียภาษีพี่น้องเอ้ยคือสิหมดหลายเติบแล้วก่อนสิได้เมือนี่เนาะ
อยู่นุ่นซอย
พอดีแล้วได้เงินมาถึกอ้ายผ่านซะ <laughs> น้องชายเอา <laughs> เอาเก็บตัวเก็บตังค์เด้อ อย่ามาขับมามืดแต่ละย่านนะทางไกลเติบเนาะ หาทางสบายที่ยามนี้เนาะ คือยามฝนนะสุดก่อนนั่น
โอ้เอาเพิ่มไม่เกะ เอาเพิ่มไม่เกะเอาอีกจับหนึ่ง
ฮะ โอ้ยจองหนึง
เออจะอีกตอนหนึ่งอุ้ย
เอายังพุ่นเอายัง
จะเอาปันนะอีกมาดิ
เห็นบ่เจ
เอาปันนะ
โกโก้คือกันบ่
คือกันบ่
เออคือกันนะ
แล้วแต่เจ้าของ มักตัวใด
สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วมาหาลิน
โชคดีว่าสิเจ้าออกมาทางบ่ยากบ่
ก็ คือยังยากแน่นะ
เออ อ้ายก็บ่ได้เข้าไปดนแล้วเดะตั้งแต่ไปช่วยเหลืออันหมอโก้หั้นเด้
ฝนตก
แล้วก็บ่ได้ไปเลย ตั้งแต่แล้วทางน่ะเป็นจั่งใดทางนั้นเป็นจั่งใดหมอโก้โอเคอยู่บ่
ก็โอเคอยู่เดี๋ยวนี้
ครอบครัว
เพิ่นเห็นเพิ่นไป ให้ไปชวนอยู่เดี๋ยวนี้
หมอโก้เว้าให้ฟังหน่อยเด้อเดี๋ยวนี้ อันครอบครัวหมอโก้น้องโก้อะ
ก็บ่ได้ไปเฮิงนะ
แต่ว่าครอบครัวก็โอเคกว่าเก่าแม่นบ่
โอเคอยู่
จากที่เคย อ้ายไปชุดก่อนนั้นเด้อัน เรือนเขาแบบว่าจั่งใดก็แบบเก่าๆเนาะแล้วก็มุงหญ้าเนาะบ่แม่นหญ้าซ้ำเนาะเฟืองเนาะ
โดย เครื่องโอ้ยฝนตกกะ
หัวมันเนาะ
หัวมันนะ
ก็พอดีถึงยามหนาวเนาะไปซั่นเนาะ
โดย
ก็พอดีได้เฮ็ดเรือนให้เพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ยก็ได้ มุงสังกะสีแล้วก็เฮ็ดเป็นเรือนใหม่แล้วนะเฮ็ดจบดีแล้ว ก็สิใหญ่กว่าร้านนี่แหละงามจุบเจือเนาะ ก็คือสิโอเคกว่าก็ตั้งแต่แล้วเรือนแล้วหยังมาก็เจ้านายเพิ่นแล้วก็ ไปหาเพิ่น2-3เทื่อแล้วเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ไปเลยเพราะว่ามันก็ไกลไกลเติบพี่น้องเอ้ยไกลอยู่แล้วก็ เฮาก็คาเวียกคางานแหน่ ก็มื้อก่อนน่ะไปหาเพิ่นแต่เพิ่นบ่อยู่เรือนเพิ่นก็พาน่าสิไปหาอยู่หากินเนาะ
โดยเพิ่นก็ไปอยู่ไปหากิน <laughs> ไปหาอยู่หากินเดี๋ยวนี้ก็ทางไร่ทางสวนแล้วเพิ่นก็ได้
ในบ้านน้องชายก็บ่ได้เข้าไปมีสองครอบครัวก็ แม่ต้อยหรือแม่ก้อยชื่อแม่ต้อยเนาะ
โก๊ย
แม่ก้อยเนาะไปซอยเพิ่น แล้วก็มีครอบครัวแม่ก้อยแม่ต้อยแม่ก้อยบ่ <laughs> ชื่อยาวเลย
แม่บักเต้ยชื่อลูกเพิ่นแม่บักเต้ยแล้วก็
เออ แม่บักเตยเนาะ
โดย
แล้วก็น้องโก้สองครอบครัวนั่นแหละแต่ก็มีหลายอยู่พี่น้องครอบอันอยู่ในบ้านเทิบน้อยมีหลายครอบครัวอยู่ที่เพิ่น ขาดเขินเพิ่นบ่มีนะแต่ว่าเราก็สิเอาแต่ครอบครัวเนาะ ครอบครัวที่แบบ อันจะว่าจั่งใดพี่น้องขาดเขินแรงๆคือครอบครัวแม่โก้ยแม่ต๊อดแม่โก้ยนั่นล่ะเพิ่นก็ลูกเพิ่นพิการแล้วก็
แม่นขัดเขินอีหลี
หาเงินหาคำบ่ได้แล้วก็น้องโก้เมียตาบอดเนี่ยเพิ่นก็อันนี้คือว่า หนักสุดแล้วเนาะ
โดยหนักสุดแหละ
แล้วก็มีหลายคนอยู่แต่ว่าเพิ่นก็พออยู่พอกินนะคือช่วงหนึ่งน่ะ ไปเห็นแล้วก็เลยซอยเพิ่นแล้วก็บ่ได้เข้าไปเลยพี่น้องตั้งแต่แล้วนั้นมาก็บ่ค่อยได้เข้าไปปานใด <laughs> มันก็ไกลแน่พอดีช่วงฝนคันยามนี้มันตกแรงแล้วก็คือสิสบายเนาะทางมันบ่ได้ยากบ่
โดยสบายอยู่แต่ ฝนตกเมื่อวานมื้อซืนนี่ก็เป็นคุ้มคือเก่าอ้ายมันสิยากๆแน่ <laughs>
<laughs> เป็นคงคือเก่า ใจเราทางนะ
บัดฝนตกยามเดือน9เดือน10นี่ก็โอ้ย
ไฟ ฟ้าก็บ่มีใช้เนาะ
โอ้ยแฮงไกลอ้ายมันยากหลาย
ไฟฟ้าก็บ่มีตายเนาะ
<laughs> ยากหลาย ทุกมื้อก็ใส่แผ่นโซลาร์เซลล์เอา
กะทาง ผู้ที่ทางไปบนเฮือนบ่กุ้งนั่นแหละพี่น้องก็ยิงยาวเข้าไปซื่อเลยก็ประมาณ10กว่าหลักพุ่นแล้วเนาะ10 กว่ากิโลประมาณนี้แหละ
โดย
มืดแล้วพี่น้องวันนี้ ร้านเฮาก็ยังเงียบคือเก่า <laughs> พอดีน้องสาวเพิ่นมาซื้อจามซอย
กินจามมันฮ้อนเด้อพี่น้อง <laughs> แล้วอยู่ใกล้แวะมาอุดหนุนซอยหน่อยเด้อ กินจามมันฮ้อนนี่
ไกลสบายดี
สบายดี
<laughs> น้องสาวพี่น้องเอ้ย ลูกของอา
ไกลแล้วก็จะ
น้องสาวหรือหลานสาว น้องสาวเนาะ
น้องสาว
น้องสาว
<laughs>
<laughs> เอาสิแล้วบ่เจ้าสิสุกแล้วบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้สามีเป็นคน
<laughs>
จบคลิปแล้วกันเนาะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจตลอดเด้อพี่น้อง ขอให้ทุกคนเนาะอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อจ้า <laughs> เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสบายด
สบายดี ี